มาวินตื่นแล้วเหรอจ๊ะ ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ เออ เออเออได้ยังไงครับสิ ตื่นหรือยังครับ พอตื่นก็คึกเลย พอตื่นก็เริ่มคึกเลย อ่ะไปละไปละไปละ ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะครับ นาวินครับ นาวินครับไปไหนครับ ก้นใครเนี่ยก้นใครเนี่ย <laughs> ก้นใครเลยอะไรอาจารย์เอ๋ <laughs> ตื่นแล้วคึกเลยนะเราอ่ะฮะฮะ คึกตลอดไหนเปิดทีวีให้แม่หน่อยเอารีโมทมาเปิดทีวีเดี๋ยวรีโมทเห็นป่ะ เร็ว ไหนรีทีวีทีวีอยู่ไหนอ่ะเปิดทีวีอ่ะเปิดทีวีทีวีอยู่ไหนครับ กดทีวีเร็ว ไหนล่ะทีวีอยู่ไหนล่ะลูก หืมอ้าวหล่นแตก แตกเปล่า อ้าวเก็บขึ้นมาสิครับลูก เก็บขึ้นมาเร็ว เร็วหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาดีๆอ่าระวังล้มด้วยอ่าหยิบขึ้นมา อ่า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 ทำยังไงจะลงได้อ่าอ่าอ่าหยิบ เออ อ่าหยิบขึ้นมาแล้วก็เปิดทีวี ไหนทีวีอยู่ไหนเปิดทีวีสิอ่ากดทีวี <laughs> ดีใจดีใจแหละลูกหืม ดีใจตลอดอ่ะยิ้มน่าเกลียดตลอดเลยเราอ่ะไหนทำตาโตๆสิ ไหนทำตาโตๆสิ ทำตาโตๆอะไร เปิดหรือยังทีวีอ่ะ เปิดยังครับ ไหนนาวินเดินมานี่นาวินเดินมาเร็วเดินมาเร็วอ่ะเดินเดินเดินเลยอ่ะมามามาเร็ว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 มาหาแม่เลยลูกเร็วอ่ะเดินมาเร็วลูกเร็ว ไหนเดินมาหาแม่สิลูกมา นาวินครับ เดินมาสิครับ เดินมาสิครับลูกมาเดินมาเร็วเร็ว เร็วคนเก่งเดินมาเร็ว อ่ะเดินมาลูก อ่ะเดินอ่ะเดินเดินเดินอ่ะเดินเดินเดินอ่ะคนเก่งเดินมาเลยลูกอ่ะเดินเดินเดิน เดินมาเลยครับเดินมาเลยลูกไม่ต้องจับเก้าอี้ลูกไม่ต้องจับเก้าอี้ครับ อ่ะเดินมาชีไม่ต้องจับเก้าอี้เลย เดินมานี่มานี่มานี่แล้วมานี่แล้วไม่ต้องจับเก้าอี้ลูกอ่ะเดินมาหาแม่เลยอ่ะเดินเดินเดินอ่ะเดินเดินเดินอ่ะเดินมาเดินมาเดินมา เดินมาอาจ้าล้มอีกแล้ว <laughs> ไอ้หน้าลิงหน้าลิงอ่ะลุกขึ้นหน้าลิงลุกขึ้นอ่ะอ่ะเดินเดินเดิน อ่ะเดิน อ่ะเดินเดินเดินอ่ะใกล้จะถึงแล้วลูกอ่ะแม่ไม่ถอยแล้วแม่ไม่ถอยแล้วแม่รอหนู อ่ะเดินมาลูกอ่ะเดินมาเร็วนิดเดียวลูกนิดเดียวถึงแม่แล้วอ่ะนิดเดียวถึงแม่แล้วครับอ่ะเดินเดินเดิน อ่ะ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 เกอะ กอดกันเลย เก่งจัง